ซื้อ
ใจดีสู้สื่อ สื่อรอบตัว ใจดีสู้สื่อ สื่อรอบตัว อย่าไปกลัวแต่ต้องรู้ให้ทัน รู้ให้ทันโลกทันสมัย โลกสื่อสารจากวันวานต่างออกไป ต้องตามสื่อให้ทัน
งั้นเหรอ
จับสื่อมาดูให้ดีอย่างนี้จะได้รู้ทัน ใจดีสู้สื่อ
ใจดีสู้สื่อ
เลขที่ออก 1 2 3 4 5 6
ตายแล้ว
สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ นั่งฟังแต่หวยไม่ทำงานกันบ้างเหรอครับเนี่ย
พี่แทนมาเมื่อไหร่คะเนี่ยไม่ได้ให้ซุป
มาตอนนี้เหรอครับ ให้ซุ้มให้เสียงแล้วด้วย แล้วไงครับ ฟังหวย ถูกไหม นี่ได้เวลาสวัสดีท่านผู้ชมแล้วครับ อย่ามัวแต่ฟังหวยอยู่ครับ สวัสดีครับ ทำงานครับทำงาน เอ้าหนุ่มนี่แต่งพอแล้วไป คิวผมแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บครับลืมถอดแว่นครับ
โอ๊ย อาจารย์แป๊บนะคะขอหนูเช็คดวงก่อนนะคะคุณพี่
เช็คดวง
ค่ะ
มันใช้เวลาเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ก่อนที่หนูจะทำอะไรหนูต้องเช็คดวงก่อนค่ะเป็นอันดับแรกเลยค่ะคุณพี่
โอ้โหพระเจ้าไม่อย่างนี้ด้วยไหม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใจดีสู้สื่อทางสถานีไทย PBS แห่งนี้เช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เมื่อครู่เนี่ยนะครับเกิดขึ้นตอนที่เรายังไม่ได้เริ่มถ่ายรายการกันนะครับ แล้วมันก็ชวนให้ผมฉุกคิดไปว่าอะไรนะ ที่เป็นสาเหตุให้คนไทยเราสนุกสนานกับการเล่นหวยกันนัก ผมก็เลยลงมือค้นคว้าดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ และเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นครับผมพบเจอเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบอกหวยแล้วก็บอกเลขเด็ดเนี่ยมากมายกว่า10 เว็บไซต์เลยทีเดียว ถ้าคนต่อไปคงเจออีกเป็นร้อยนะครับ ยังไม่พอครับเพื่อนร่วมงานผมแต่ละคนนะครับต่างก็มีหนังสือหวยครับพกพาติดตัวกันคนละเล่ม โอ้โหแล้วไปเปิดตามสื่อต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์นิตยสารแล้วก็จะเจอบอกหวยอีกนะครับ บอกหวยอย่างเดียวไม่พอครับสิ่งที่มักจะตามติดมาด้วยก็คือการดูดวง หรือว่าการบอกใบ้คำทำนายต่างๆนะครับแม่มันยังไงกันนักนะ
อยู่นี่เองนึกว่าหายไปไหน
ยังไม่เลิกนะครับ เอาหนังสือเขาวางไว้ประกอบฉากก็มาหยิบไป เอาเลยครับ ขอให้เจริญนะครับ
ซื้อทุกเดือนเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้เผื่อมันจะถูกมั่งอยากจะถูก
ซื้อทุกงวดส่วนใหญ่จะเป็นลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็ซื้อชุดใหญ่อะก็อยากรวย
มีความหวังลึกๆอ่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีคน มาซื้อทุกวันเลยค่ะหนังสือหวย มันก็ขายได้ทุกวันแต่ใกล้ออกอะคนมาซื้อเยอะ
ผมว่าคือคนไทยอ่ะชอบดูหมอดู อยากหาความสบายใจ คนขาดที่พึ่งทางใจ แล้วมันมีกระแส เมืองไทยนี่ตอนนี้มีหมอดูประมาณ 300-400 คนนะ ทุกๆช่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ มั่นใจว่าทุกคนต้องการที่พึ่ง ถ้าบางทีเราไม่สบายใจต่างๆ เราก็ไปหาพระหาเจ้า แต่ว่าต้องบอกว่าพระเจ้าบางทีท่านก็แนะได้ในสิ่งที่1 2 3เพราะว่าถ้าเผื่อท่านไปอะไรมากท่านจะอาบัติไงแต่หมอดูไงเป็นตัวที่ตอบโจทย์ โดยเฉพาะผู้หญิงไงเฮ้ยดวงไม่ค่อยดีอยากดูดวงว่ะ ตื่นหรือว่าไปเดินห้างปั๊บเจอเปิดซุ้มเลย หมอดูมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว ไปไหนมาไหนก็เจอหมอดูไง
อาชีพนี้มีหลากหลายเส้นทาง อย่างที่บอกกันว่าร้อยวิธีหนึ่งเป้าหมายในการค้นหา ในยุคปัจจุบันมัน social network การนำเสนอก็จะมาได้หลากหลายเส้นทาง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับมีเรื่องดวง วารสารทุกฉบับมีเรื่องดวง ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยมีมากเต็มไปหมด แล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเรื่องหมอดูที่เกี่ยวข้องเรื่องของ หวย จริงๆเรื่องการเสี่ยงโชคมันไม่ได้ มีมาแค่ช่วงนี้ อยู่กันมาตั้งแต่ รุ่นดึกดำบรรพ์แล้ว อาชีพเล่นกับอาชีพบอก ก็เลยเกิดขึ้นอุปสงค์อุปทาน supply demand นะครับ มีความต้องการเยอะก็เลยมีอาชีพนี้ขึ้นมา ถามว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจไหมน่าสนใจ และ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เสียภาษี
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการดูดวงหรือโหราศาสตร์ทั้งหลายแหล่นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ครับ บางคนอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลงมงายไร้สาระ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะบอกว่า มันเป็นศาสตร์โบราณ เป็นองค์ความรู้ที่คนโบราณเขาสั่งสมมา ทั้งสองฝ่ายนี้คงจะต้องสู้รบถกเถียงกันไปไม่มีวันจบสิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงหวยครับ โอ้อันนี้แน่นอนไม่มีอะไรลี้ลับทั้งสิ้นครับ หวย ก็เป็นเพียงเรื่องของตัวเลขสถิติ ความน่าจะเป็นที่มันเอื้อให้เกิดเป็นเกมการพนันขึ้นมา ก็แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น และในวันนี้ครับรายการของเราก็จะพาท่านไปสำรวจดูสื่อต่างๆนะครับ ว่าทำไมถึงได้มีการนำเสนอเรื่องเหล่านี้กันเยอะแยะมากมายนะ
สมัยก่อนมันมีช่องไม่กี่ช่อง ถ้าไม่เจ๋งจริงเข้าไม่ได้นะ แต่ตอนนี้มันมีคำว่าเคเบิลของเราเนี่ย เคเบิลตอนนี้ถ้านับแล้วประมาณ200กว่าช่อง มันเป็นตัวเลือกไง แต่ว่าหมอดูนี่คนที่ชอบศาสตร์เรื่องนี้มันมีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีทิศทางที่จะ present ตัวเอง แต่ตอนนี้มันเปิดไง มันมีศึกชิงเจ้าหมอดูต่างๆ มีอะไรต่างๆที่ทำให้แบบว่าคนที่อยากเป็นหมอดูเนี่ยมันมีรายได้ไง หมอดูรวยๆมีเยอะ คือต้องบอกว่าหมอดูคือถ้าจับถูกทิศหรือว่าถ้าดังคือรวยนะ
คุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณแทนไทยพูดไปครับ โหราศาสตร์ การเล่นหวย ฝังแน่นอยู่กับสังคมไทยมานานแสนนาน แต่ทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มักจะพูดถึงเรื่องในอนาคต อาจจะหาหลักฐานมาพิสูจน์เป็นชิ้นๆทันทีไม่ได้ทำให้สองสิ่งนี้กลายเป็นช่องทางไว้ให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามาหาประโยชน์กับท่าน แน่นอนครับนอกจากจะเดินทางเข้ามาทักทายท่านโดยตรง
ป้าครับ นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ ปีนี้ครับ
ยังมีอีกวิธี
ปีจอเป็นปีชงครับ
ที่เดี๋ยวนี้นิยมกันมาก นั่นคือ สื่อโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ วิทยุ รวมถึงสื่อทันสมัยอย่างเว็บไซต์ต่างๆ เป็นต้นครับ
ปีจอเป็นปีชงครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะคะ ฉันปีมะโรง
ไอ้นี่ปีจอครับ โอ้โห เนี่ยดูลัคนาราศีดูหน้ามนหมองมากเลยครับ
จริงเหรอคะคุณหมอ
นี่นะขอดูลายมือหน่อย
ดูลายมือเลยคะ
โอ้โห เล็บยาวขนาดนี้ดวงตกแน่ๆครับเดี๋ยวผม
ดวงตกวะคะ
จะทำเรื่องแก้กรรมให้ดีไหมครับ
คุณหมอแก้กรรมหมาได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับผม
โอ๊ย Amazing จริงเลยลูกไม่เป็นไรนะหนูต้องรอด
คุณผู้ชมครับเรามักจะเห็นการทายดวงในหนังสือในนิตยสารในโทรทัศน์ในวิทยุโอ้จะว่าไปก็ในสื่อเกือบจะทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับยังมีคนหัวใสเอาเรื่องของหวยของดวงนะครับมาหากินผ่านทางสื่อโทรศัพท์อีกด้วยนะครับโอ้แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับแต่มีมาได้ระยะหนึ่งแล้วด้วยครับ
วู้ฮู้ดวงแม่นหวยตรงสวัสดีครับ บริการต่อไปนี้คิดค่าบริการนาทีละ 9 บาท หากท่านต้องการดำเนินการต่อกรุณากด 1
อุ้ยกดสิจ้าไม่งั้นจะ กดมาทำไมต้องดูสิ
ดูดวงแม่นๆกับอาจารย์ชื่อดัง แสนดัง กรุณากดหมายเลข1หากท่านต้องการรับเลขเด็ดประจำงวด กรุณากด 2
กดหนึ่ง
กรุณากดเลือกหมายเลขที่ท่านต้องการรับบริการ กด 1 หากคุณต้องการทำนายดวงจากใบไม้ กด 2 หากคุณต้องการทำนายดวงจากไพ่ยิปซี กด 3 หากท่านต้องการทำนายดวงจากดอกไม้ กด 4 หากท่านต้องการทำนายดวงจากก้อนหิน กด
โอ้ย
5 หากท่านต้องการทำนายดวงจากสัตว์เลี้ยง
ทำไมมันกดอะไรเยอะแยะจังเลยเนี่ย เอ้า
กด
แล้วที่ฉันจะดูมันอันไหนนะ
6
โอ้ย ฟังซ้ำก็ได้อะ โอ้ยเสียเงินอีกแล้วสิเนี่ย
แหมก็ที่เขาต้องพูดยาวพูดเยอะให้กดหลายกดขนาดนี้ครับก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพื่อถ่วงให้เรากินเวลาไปเยอะๆไงครับ และที่สำคัญครับโปรดสังเกตเสียงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
บริการต่อไปนี้คิดค่าบริการนาทีละ 9 บาท หากท่านต้องการดำเนินการต่อกรุณากด 1
นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีการแจ้งไว้ก่อนที่จะเริ่มคิดค่าบริการเรานะครับ แต่เราก็อาจจะฉุกคิดตามไม่ทันอยู่ดีครับว่าจริงๆเขาได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าจะทำยังไงเราถึงจะถือหูฟังเขาไปเป็นเวลานาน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 มาก นั่นเพราะว่าอะไรครับ
ลองดูรายได้ 1900 เดือนนึงก็ได้หลายล้าน เรื่องความเชื่อ ถ้าเราเชื่อและศรัทธาใครสักคนหนึ่งมีเท่าไหร่เราก็ทุ่ม
สรุปก็คือเขาพยายามที่จะหาทางทำธุรกิจของเขาผ่านทางสื่อต่างๆนะครับ โดยอาศัยสิ่งที่อยู่ในความเชื่อของคนไทย ซึ่งก็คือเรื่องหวยกับเรื่องดวงนะครับ เป็นเครื่องมือนั่นเองครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ ว่าจะเลือกเสียตังค์ให้เขาหรือเปล่า อย่างไรก็ตามตอนนี้พอเริ่มมีรายการสื่อหรือว่าหนังสือต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เยอะๆเข้านะครับ บรรดาแต่ละหมอแต่ละอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องดิ้นรนพยายามที่จะหาจุดขายให้กับตัวเองครับ
สวัสดีครับพี่หมอ วันนี้พี่หมอดูดวงตัวเองมายังครับว่าจะดังหรือจะดับ <laughs> อารมณ์ดี
พูดอย่างเนี้ยนะพี่ไม่ต้องดูพี่ก็รู้ว่าวันนี้แกเจอดีแน่
โอ้ยผมล้อเล่นนะพี่อ่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้พี่จะเล่นประเด็นอะไรดีครับ
ประเด็นเรื่องรักรักใคร่ใคร่
อืม
ของน้องกอ ดาราซุปเปอร์สตาร์สุดเซ็กซี่ กับนายขอนักร้องชื่อดังคู่นี้นะเลิกกันแน่
โอ้ยแม่นสุดๆครับพี่
โอ้
พี่ต้องเน้นคำว่าแม่นสุดๆอืม
โอ้แม่นสุดๆพี่จะบอกว่าแม่นสุดๆแม่นสุดๆย้ำว่าแม่นสุดๆ
แม่นสุด ใช่ใช่พี่เออ ว่าแต่ว่าใครอะพี่
แกอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> อยากรู้ไม่ธรรมดาพี่
พี่ก็ไม่รู้
อ้าว
โอ้ก็เรื่องแบบเนี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแต่ว่ามันเรื่องมันน่าสนใจถ้าพูดแล้วคนต้องสนใจแน่เลยพี่ก็เลยพูดขึ้นมา
พี่กูขึ้นมาลอยๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมช่วยทำให้มันลอยสูงขึ้นไหมพี่เอาระดับแบบลอยแบบยกเมฆไปเลยไหมพี่
โอ้ ทำได้เหรอทำไงทำไง
อู้ทำได้ง่ายๆพี่ก็แค่พูดมาว่าดาราเซ็กซี่คนไหนกับนักร้องคนใดเลิกกันรับรองว่ามันต้องเลิกกันแน่ๆพี่
แล้วยังไงต่อ
อ่ะทีนี้นะเขาก็จะเอาไปลือกันทั้งบ้านทั้งเมืองประเด็นอย่างนี้นะพี่สื่อให้ความสนใจเขาต้องเอาไปตีต่อแน่ๆแล้วที่สำคัญเขาจะต้องเอาชื่อพี่เนี่ยไปพูดในรายการพี่ก็จะได้ดังแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยไง
ฉลาด
แน่นอน
ฉลาดใช้สื่อเป็นเครื่องมือ
ใช่แล้วครับ มีวิธีการมากมายทางการตลาดที่จะทำให้อยู่ในความทรงจำของคนดู คนรับสื่อและลูกค้า มีอยู่บ่อยไปที่เรามักจะได้ยินคำแปลกๆแต่นั่นทำให้เราจำได้ว่าใครพูดคำแสนวิเศษพวกนี้ก็เช่นฟันธง confirm คุณผู้ชมครับสังเกตกันสักนิดไหมครับว่าคำเหล่านั้นมักจะมีความหมายที่แสดงว่าแม่นแน่นอนนั่นก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและจากนั้นเขาก็นำตัวเองออกสื่อให้เยอะๆจากนั้นก็ดังเป็นพลุแตกค่าตัวก็สูงขึ้นสิ่งเหล่านี้หากเรามีวิจารณญาณตบท้ายด้วยความเข้าใจการใช้ชีวิตก็จะดีไม่น้อยครับ แต่ส่วนใหญ่คนมักจะรับเนื้อความเข้าไปแล้วนั่งรอโชคชะตา ก็ขอภาวนาให้คุณผู้ชมทุกคนใช้วิจารณญาณด้วยเถอะนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างวิธีการอื่นๆขึ้นมานะครับแล้วแต่ว่าตำราใครตำรามันนะครับก็สรรสร้างกันไปเรื่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะบอกว่าปกติเขาดูลายมือกันอันนี้ดูลายเท้าครับ บางคนบอกดูลายก้น บางคนบอกโอ้ดูดวงจากใบไม้ดูดวงจากสัตว์เลี้ยงโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพราะเขารู้ว่าคนไทยเราเนี่ยเบื่อง่ายครับ ต้องคอยสรรหาวิธีการแปลกๆใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมขอยกตัวอย่างสื่อทันสมัยอย่างเช่นเว็บไซต์เป็นต้นครับ
เฮ้ยเธอ
อืม
มาดูดวงจากนี้ไหม
เออ ไหนยังไง
นี่ไงเฮ้ย มันดูดวงจากโอ่งอะ
เอ้ยคลิกเลยคลิกเลย
คลิกเลย
เออ
เฮ้อ
อ๋อนี่ไงเขาให้เราเข้าไปคลิกเลือกโอ่งหน้าตาที่เราชอบแล้วมันจะทายดวงเราในช่วงนี้เอาเลย
เฮ้ยจังสันว่ะ
เออเอาโลด
เล่ามึง
เออ
เฮ้อ กรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์ถึงจะได้ password อ้าวมันก็บอกจังสันเลยเนี่ย
โอ้ยใส่ก็ใส่สิไม่เห็นเป็นไรเลยใส่
เดี๋ยวก่อนครับทราบไหมล่ะครับว่านั่นเป็นวิธีการจ่ายเงินค่าบริการ เขาจะบวกค่าโทรศัพท์เข้าไปในมือถือระบบที่คุณใช้อยู่แล้วเขาก็จะไปแบ่งรายได้กันทีหลังโดยมีส่วนแบ่งระหว่างผู้ให้บริการทางโทรศัพท์และตัวคนทำเว็บไซต์เองค่าโทรศัพท์เหล่านี้จึงค่อนข้างแพงยังไงล่ะครับ
การทำการค้าในเรื่องที่เกี่ยวกับหวยและดวงเนี่ยนะครับได้ใช้สื่อเป็นตัวกลางในการเข้าหาลูกค้าของเขาครับ ความนิยมในเรื่องของการทำนายทายทักในเรื่องของหวยในบ้านเราเนี่ยมันช่างเบ่งบานสะพรั่งเสียเหลือเกินนะครับ งานนี้นี่ไม่รู้ว่าสื่อมอมเมาประชาชนหรือว่าประชาชนนั่นเองที่ชื่นชอบในเรื่องพวกนี้มากจนกระทั่งสื่อเนี่ยต้องใส่มันไว้ตลอดเวลา
การทำนายทายทักที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจทีเดียว โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับข่าวภัยพิบัติ บ้างก็ทำนายว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ไม่นาน มีการจราจลเกิดขึ้น มีปฏิวัติรัฐประหาร บ้างก็ทำเอาหลายๆคนวิตกกังวล ส่งผลไปถึงธุรกิจเศรษฐกิจ ผู้คนพากันหวาดผวาในช่วงที่สังคมย่ำแย่ คนที่ออกมาทำนายต้องกลายเป็นแพะไปด้วยการถูกจับ อันที่จริงเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และมากไปกว่านั้น สื่อหรือเปล่าครับที่ไปกระพือคำทำนายนี้ออกมา เพราะอยากขายข่าว งานนี้ผมว่าสื่อมีส่วนอย่างมากทีเดียวนะครับ บางทีคนที่ทำเศรษฐกิจเสียหายในคราวนี้อาจจะเป็นสื่อเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองใช่ว่าสื่อพูดอะไรแล้วจะเชื่อไปเสียทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะโกลาหลกันอีก คงต้องจับหมอดูทั้งโลกไปขังไว้แน่ๆ
สื่อเป็นตัวกำหนด มีบทบาทสำคัญกับกูรูแต่ละคน สื่อมวลชนเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง หมอดูดังดับได้ก็เพราะสื่อ อยู่ที่การปฏิบัติตัวของหมอดูเหมือนกัน คือหนึ่งหมอดูดังด้วยตัวเอง แล้วก็ทุกคนศรัทธา ประชาชนศรัทธา สื่อก็จะเข้าไปหาไปสัมภาษณ์สองคือบอกว่าหมอดูหนึ่งคนอยากจะ present ตัวเอง ก็ซื้อเวลาเพื่อที่จะมาจัดรายการและ present ตัวเอง ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้
ถ้าทำนายทายทักในส่วนที่ไม่เป็นอัปมงคลกับเขาเนี่ยมันเท่ากับเป็นการแนะนำได้แต่ถ้าทำนายทายทักในเรื่องที่จะทำให้ก่อเกิดความเสียหายในทางสภาพสิทธิส่วนบุคคลเมื่อไหร่อันนั้นจะกลายเป็นหมิ่นประมาททันทีแต่ทำนายอีกอย่างที่ผมบอกว่าผิดกฎหมายเนี่ยคือทำนายแบบทำลาย Hidden Agenda ซ่อนเร้นทำลายมี กลุ่มที่คนเบี่ยงเบนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนออกโทรทัศน์แล้วบอกดาราคนนั้นจะไปเป็นอย่างนั้นกับคนนี้ไปเป็นอย่างนี้คนนั้นซึ่งมีมากเหลือเกิน
อย่าลืมนะครับสื่อต่างๆเนี่ยล้วนเป็นช่องทางให้คนที่เขาอยากจะเข้ามาชักจูงหรือชี้นำเราหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะขายของให้กับเรานะครับ บางอาจารย์นี่ก็ดูดวงไปด้วยก็ขายวัตถุมงคลไปด้วยเลยนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ท่านอาจารย์นะครับ มีโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับ มาเชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันทำบุญนะครับ วันนี้นะครับเรามีการสร้างพระนะครับ 99 วัดทั่วโลกครับ ฟรีค่าที่พัก ฟรีค่าอาหาร ฟรีค่าเดินทางเลยนะครับ
ถูกต้องครับ เพียงแค่เช่าบูชาพระที่ผมนำดินมาจาก 99 วัดทั่วโลกมาสร้าง ที่สำคัญนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยผมทำเพียงแค่ 99 องค์เท่านั้น สร้างเสร็จแล้วผมทุบพิมพ์ทิ้งเลยครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับอาจารย์ โอ้ยท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 1900 1900 1900 เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ทัวร์แบบนี้มีโฆษณาให้เห็นผ่านสื่อต่างๆ มากมาย โดยอ้างว่าฟรี แต่ต้องซื้อวัตถุมงคลก่อน อันที่จริงก็บวกค่าใช้จ่ายไว้ในวัตถุมงคลแล้วก็มี หรืออ้างว่าใครชงปีนี้ก็จะแก้ได้ด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้
ใครเช่าบูชา เจริญรุ่งเรืองครับ
แล้วแต่จะยกขึ้นมาอ้างกัน
เครื่องบินไป
การขายทัวร์นี้จะเป็นไอเดียของคนทำรายการ เพื่อให้มีรายได้และสร้างแฟนคลับให้หมอดู ซึ่งต้นทุนการทำทัวร์จริง ๆ แล้ว ราคาอาจจะแตกต่างกันไปตามความใกล้ไกล โดยทั่วไปหมอดูก็จะมักมีรายได้ 1,000 บาทต่อหัว ส่วนทางรายการก็จะได้ประมาณ 1,500 บาท หรือมีการจำกัดจำนวนคน เช่น ที่บอกว่ารับ 30 คนเท่านั้นพอ พอไปจริงๆ ก็จะมีมากกว่านั้นครับ เขาก็รับอยู่เรื่อยๆแหละครับ แต่ก็อ้างว่ารับ 30 คนเท่านั้น เพื่อเร่งยอดให้คนรีบจอง
รีบโทรเข้ามานะครับ
บางทีมีประกาศหน้าจอทีวีไปเลยว่า ตอนนี้มีคนจองมาแล้วเหลืออีก 10 ที่เท่านั้น
แล้วเราไปทัวร์
มันคือเป็นกระแสเป็นการโต้ตอบ มันทำให้คนบอกว่าทุกๆช่องมองว่าเรื่องธุรกิจเนี่ยหมอดูมาพร้อมธุรกิจได้ อาจารย์คนนี้เก่งเรื่องนี้มีสินค้าตรงนี้หมอดูก็มีบางคนก็มีเครื่องรางของขลังไงมันไปได้มันทำให้สถานีมีรายได้กับกูรูหรือไม่ก็ดูดวงดูดวงตัวต่อตัวกับอาจารย์แบ่งรายได้คนละครึ่งกับสถานีมันทำให้หมอดูเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ทุกช่องได้เพราะว่ามันมีรายได้คู่กับเจ้าของสถานี
ต้องบอกนิดนึงว่าคำว่า 1900 เนี่ย มันมีลักษณะของการทำนายสด กับการทำนายโดยผ่านช่องทางแบบ มีการบันทึก record ไว้เหมือนกับการ ใช้คอมพิวเตอร์ นาทีละ9บาทนาทีละ12บาท นะครับมันเป็นรายได้ที่มหาศาลมากที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยมีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมากกว่า 100,000 บาทธุรกิจที่เป็น 1900 เนี่ยเป็นธุรกิจที่หมอดูอาจจะไม่ต้องทำอะไร แต่เพียงแค่ว่า record ไว้อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็เข้าไป record เสียงของตัวเองไว้พอเรากดโทรศัพท์เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเริ่มทำนายนี่คือธุรกิจแห่งความเชื่อสื่ออาจจะเป็นแค่ช่องทาง ผมไม่จำแนกว่าสื่อไหนดีหรือสื่อไหนไม่ดีเพราะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ผู้นำเสนอ มากกว่า
และที่รายการของเรานำเสนอให้ท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของการใช้กลยุทธ์ ผ่านสื่อทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุหนังสือพิมพ์ นิตยสารอินเทอร์เน็ต คุณผู้ชมครับ อย่าปล่อยให้สื่อหลอกตาปิดใจเราด้วยเรื่องพวกนี้อีกเลยนะครับ
เราเชื่อได้แต่เราก็ต้องมาวิเคราะห์เทคนิคง่ายๆว่าคุณจะไปดูหมอดูว่าหมอดูไหนแม่นไม่แม่นนะหมอดูค่าหนูมีเรื่องไม่สบายใจเท่านี้พอ ไม่ต้องไปบรรยายบอกแค่วันเดือนปีเกิดถึงเวลาถ้าเขาเจ๋งจริงนะแล้วเขาจะบอกไปจะช็อตเองสังเกตไหมสังเกตว่าคุณไปหาหมอดูปั๊บหมอดูยังไม่ทันถามอะไรอ่ะบอกซะหมดแล้วโอ้ยมาพังพูเลยปั๊บอ๋อหมอดูไม่ต้องทำอะไรเลยรู้หมดแล้วไงถ้าเขาแม่นจริงเขาจะบอกคุณเองนี่คือเทคนิคเรื่องหวยเนี่ยอย่างที่บอกบางทีมีกระแสนั้นกระแสนี้สื่อมวลชนก็จะชูโรงไปแต่ทั้งนี้ถ้าเราเชื่อไม่เชื่อมันอยู่ที่ตัวเรานะ จริงๆกำลังบอกว่าคุณจะเชื่อใครกันแล้วแต่อย่างที่บอกว่ายึดหลักตัวเราเป็นที่ตั้งถ้าเราคิดว่าเราเชื่อเราก็เชื่อถ้าเราไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ คือบางคนบอกเฮ้ยทำไมหมอดูเขาสามารถรู้หวยได้เหรอถ้าถามว่าหวยตอนนี้มันล็อกป่ะต้องถามกลับไป
ใช้วิจารณญาณกันให้มากครับ พบกับรายการใจดีสู้สื่อได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ๊ย ถ่ายเสร็จสักทีฉันว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่สักใบ
นี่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 หนูจะอ่านดวงต่อเลยเมื่อกี้อ่านค้างไว้อยู่เนี่ยอุ้ย
ดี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 เหมือนกันเร็ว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 
วิ่งไปเร็ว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 
ถ้ากูไม่กลับจริงๆ
สื่อมีเดียทั้งหลายวิทยุโทรทัศน์ต้องใจเย็นๆชั่งใจนิดนึงว่าอันนี้ควรจะออกไหม น่าจะเป็นไหมถ้าเกิดอยากจะพูดข่าวนี้ออกไปเขาว่าอย่างนี้ช่วยนิดนึงครับช่วยเติมความคิดให้คนไทยว่าอย่าเพิ่งเชื่อเสียทั้งหมด ท่านคิดเอาเองแต่บางคนเนี่ยสื่อบางคนพอพูดแล้วเนี่ยคนเชื่อเลยพอคนเชื่อเลยนี่คือปัญหา นะครับนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายคนที่ทำหน้าที่ของหมอดูก็ระมัดระวังคนที่เป็นสื่อก็ต้องให้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อผู้รับฟังไม่งั้นเราจะไม่เป็นผู้สื่อสารมวลชนเราอยู่ระหว่างกลางเอาสิ่งที่ถูกไปให้กับ คนที่ควรรับนะครับไม่ใช่เอาสิ่งที่ถูกแล้วมาใส่สีตีข่าวกลายเป็นสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ทำลายอันนี้ก็ฝากเป็นข้อสังเกตท่านี้นะครับ
ใจดีสู้สื่อ สื่อรอบตัวใจดีสู้สื่อสื่อรอบตัวอย่าไปกลัวแต่ต้องรู้ให้ทันรู้ให้ทันโลกทันสมัย โลกสื่อสารจากวันวานต่างออกไป ต้องตามสื่อให้ทัน จับสื่อมาดูให้ดีอย่างนี้จะได้รู้ทัน ใจดีสู้สื่อ